เครื่องปริ้นยี่ห้อ Brother รุ่น ที ห้าสองศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ ป้อนกระดาษได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น ความเร็วในการพิมพ์ สิบเจ็ด แผ่นต่อนาทีขาวดำ ความเร็วในการพิมพ์ เก้าจุดห้า แผ่นนาทีต่อสีนะคะ เครื่องนี้จะเป็นถ่ายเอกสารปริ้นสแกนแล้วก็ปริ้นผ่านมือถือได้ค่ะ ปริ้นทั้งหมดนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย แผ่นขาวดำ ปริ้นทั้งหมด ห้าพัน แผ่นสีนะคะ หมึกที่ใช้นะคะ บี ที ดี หกศูนย์ สีดำนะคะ ที บี ที ห้าศูนย์ศูนย์ ซี สีฟ้านะคะ บี ที ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม สีชมพูนะคะ บี ที ห้าศูนย์ศูนย์ วาย สีเหลืองนะคะ